ผมยังสงสัย ยังขุ่นข้องใจอยู่ ยังขุ่นข้องใจเสมอ ว่าคนที่เรียนจบสูง เรียนจบเมืองนอก หรือคนที่มีการศึกษาสูง แต่ชอบยุยงให้เกิดความแตกแยกในบ้านเมือง คนพวกนี้ คนเหล่านี้ สมองของเขาคงไม่มีพื้นที่ที่จะจดจำคำว่าสำนึกรักชาติ สำนึกรักสถาบัน และสำนึกต่อผู้มีพระคุณของแผ่นดิน บรรพบุรุษ หรือสมองของเขามีเพียงขยะแห่งความอิจฉา เห็นแก่ตัวและเรื่องทำลาย จงกลับใจ จงฉุกคิด กลับใจเสียเถิด อย่าได้สร้างบาปกรรม อย่าได้สร้างบาปกรรมอีกเลย